And nothing's stopping me now.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายฟ้านุงซอนักศึกษาระดับชั้น ปวช ปีที่ 2 นะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือครับ วิดีโอที่ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนี้ เป็นวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรานะครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เด็กใหม่ที่จะมาดูวิไลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้พี่ก้องภพพาไปชมวิไลนะ
ได้ครับ
ฝากด้วยนะ
ค่ะ
พี่ชื่อพี่ก้องภพนะ เรียกก้องเฉยๆก็ได้
อ๋อค่ะ หนูชื่อนารานะคะ เรียกหนูเฉยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อก่อนวิไลนี่นะก่อนจะเข้าเรียนเราต้องไปสแกนบัตรก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไป
ค่ะ
เราต้องมาสแกนบัตรก่อนที่เราจะเข้าเรียนนะ ถ้าหลังจากที่เราสแกนบัตรเสร็จแล้วเราต้องรอเข้าแถวแล้วเราเลิกแถวแล้วเราถึงจะเข้าเรียน เดี๋ยวพี่จะพาน้องขึ้นไปดูห้องแลบนะ น้องนี่คือห้องที่เราเรียนนะแบบนี้เดี๋ยวพี่จะไปเอากุญแจมาก่อนนะ ตรงนี้นะตรงนี้คือห้องที่พี่เรียนเกี่ยวกับโปรแกรมสร้างผู้เคลื่อนไหวนะ ลองดูกัน น้องมาเข้าโปรแกรมนี้ดูเดี๋ยวพี่จะสอนคร่าวๆนะ เข้าตรงนี้
หนูเป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นยังไงบ้าง หนูรู้สึกว่าวิไลนี้น่าเรียนมากเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์และพี่ก้องภพที่พาหนูชมวิไลวันนี้ค่ะ
อ๋อยินดีครับ